ตักเอาเส้นเลย เออ กินเลยกินเลย ไม่เผ็ดหรอก ไอ้ดินไม่หยิบออกหรอก ไม่หยิบออกหรอก เอาใส่เลย
ลีลาเนี่ยกินค่ะ
มันคือแตงกวา เออ
ฉันจะกินส้มตำ
ลีลา
เออกินเลย
ฉันจะกินแล้วนะ
เอา <laughs> ดูสิ อื้อหือสุดยอดไหมล่ะ ดู มันไม่เผ็ดหรอก
เยี่ยม
ไอ้น้ำกินไหม
ลาลีลาลีลามาม่าของแข็ง
อืม ไอ้น้ำหยิบกินเลย เอาหยิบกินเลย นั่งดีๆ
ทีวี
อร่อยไหม อ่ะนั่งดีๆ ไม่ต้องชิด ไม่ต้องชิด เอาเบิ้งเบิ้งเอาใจ ไม่ต้องชิด อืม เป็นยังไงเบิ้งมันจะเหยียบ
เขาเอารีโมท
เออ กินเลย กินเลย <laughs>
ให้เขาเอารีโมท